ถามน้องนะคะ เป็นสัตว์ที่อยู่ มีรั้วให้เขาอยู่
รั้ว
อยู่ในรั้วอยู่ ในคอก <laughs> ไม่ใช่อยู่ในรั้ว
คืออะไรคอก นี่
ซัน
เดือดเหรอ
ซันล่ะ
ไก่
ไม่ใช่ แล้วทีนี้ที่บ้านอีวาลูก็มี ทีนี้เวลา
คาปราอยู่ในโพลาอยู่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ตัวสีขาวบางทีก็สีดำบางทีก็ทั้งสีขาวสีดำ
กาโล
ตัวใหญ่
อุเชโล
ๆมีนมด้วย เรากินนมเขาด้วย
อ๋อ มูกา
ภาษาไทยว่าอะไรคะ
หมูวัว ค่ะ
ถูกไหม
ถูกเย้น้องไม่ต้องดูน้องก็ทำได้
เป็นสัตว์ ที่มีสี่ขา
หมา
ยังไม่ใช่ค่ะ มีขน ขนเยอะๆไม่ใช่ค่ะ
แมว จะเป็น
ไม่ใช่ค่ะ ขนสีขาว
แพะครับ
ภาษาไทยว่าอะไรคะ
จำไม่ได้แล้ว
ภาษาไทยว่าอะไรคะ
แพะ
ไม่ใช่ค่ะ
แกะ
ดูซิว่าถูกหรือเปล่า
มีขนยาวมากแล้วบางที มีคนตัดขนเขาแต่แค่ตอนที่เป็นอากาศร้อน แล้วเสร็จเขาก็ไปทำชุดล้านา
มีสี่ขาค่ะ
หมา
มีผม มีผมเหมือนเรา
หมา
ฮะ
หมา
ภาษาอิตาเลียนว่าไง
อิตาลีใช่ไหม
อ๋อใช่ค่ะ
คาบาโล
โอ้
ถูก